สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเรากลุ่ม 2 ของห้อง 2 สาขาคณิตศาสตร์ วันนี้พวกเราจะพาไปชมแหล่งเรียนรู้แห่งหนึ่งในจังหวัดนครราชสีมา แต่จะเป็นที่ไหนนั้นไปกันเลย
ครับแล้วตอนนี้นะครับเราก็อยู่กันที่แหล่งเรียนรู้ที่เราจะพาทุกคนมารับชมแล้วนะครับ นั่นก็คือพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติ มหาวีระวงศ์ที่ตั้งอยู่บนถนนราชดำเนินตำบลในเมืองอำเภอเมืองนครราชสีมา จังหวัดนครราชสีมา เดี๋ยวเราจะพาทุกคนเข้าไปชมในพิพิธภัณฑ์นะครับ ว่าจะแสดงอะไรกันบ้าง ไปชมกันเลยครับ
สำหรับภายในพิพิธภัณฑ์นะครับจะจัดแสดงโบราณวัตถุที่สมเด็จพระมหาวีระวงศ์หรือว่าอ้วนติสะโส อดีตเจ้าอาวาสวัดสุทธจินดาวรวิหาร ได้มอบโบราณวัตถุและศิลปวัตถุที่รวบรวมไว้ ให้แก่กรมศิลปากร เพื่อจัดแสดงเป็นแหล่งเรียนรู้เกี่ยวกับมรดกศิลปวัฒนธรรมของชาติ ในปีพุทธศักราช 2470 ครับ
ต่อมาในปี พ.ศ. 2497 กรมศิลปากรได้จัดแสดงอาคารขึ้น และเปิดขึ้นอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ 24 มิถุนายน พ.ศ. 2497 ในปีพุทธศักราช 2504 กรมศิลปากรประกาศจัดตั้งพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติ มหาวีระวงศ์เพื่อถวายเกียรติแก่สมเด็จพระมหาวีระวงศ์ เราไปดูวัตถุโบราณข้างในกันค่ะ
สมัยก่อนประวัติศาสตร์ ช่วงเวลานับล้านปีราว 1,500 ปีมาแล้ว ค้นพบโครงกระดูกมนุษย์ และสัตว์ เครื่องมือเครื่องใช้ และเครื่องประดับที่ทำจากกระดูกสัตว์ หิน ดินเผา แก้ว และโลหะ ประเภทเหล็กและสำริด จากชุมชนเร่ร่อนที่อาศัยตามถ้ำ หาอาหารจากธรรมชาติ และล่าสัตว์ป่าค่ะ
วัฒนธรรมทวารวดีเกิดจากอารยธรรมอินเดียโบราณ ได้เข้ามามีอิทธิพลต่อวิถีชีวิตของกลุ่มชนพื้นเมือง โดยผสมผสานเข้ากับวัฒนธรรมเดิม จนเกิดเป็นวัฒนธรรมที่มีลักษณะเฉพาะ ในอดีตราว 1,200 ถึง 1,000 ปี พื้นที่จังหวัดนครราชสีมา ลำต้นน้ำมูล ลำน้ำลำปลายมาศ ได้ปรากฏร่องรอยการนำมาใช้ของสมัยทวารวดี ในรูปแบบความเชื่อทางพระพุทธศาสนา งานศิลปกรรม ประเภทรูปเคารพ อาทิเช่น พระพุทธรูป ไปเสมาหินทราย และนอกจากนี้ยังค้นพบจารึกบ่ออีกา ซึ่งเป็นภาษาเขมรโบราณ มีเนื้อหากล่าวถึงพระราชาศรีจนะสะ ซึ่งเป็นหลักฐานชิ้นสำคัญที่กล่าวถึงการมีอยู่อย่างยาวนานค่ะ
แล้วตอนนี้เราก็มาอยู่ในช่วงสมัยลพบุรีนะคะ สมัยลพบุรีเป็นช่วงเวลาที่แสดงถึงการรับอิทธิพลวัฒนธรรมมาจากขอมหรือเขมรโบราณ ในช่วงศตวรรษที่ 15-18 ค่ะ มาจากความเชื่อทางศาสนาฮินดูลัทธิไสยวนิกาย ไวษณพนิกาย และศาสนาพุทธนิกายมหายาน มีรูปแบบโบราณสถาน ประติมากรรม เครื่องมือเครื่องใช้ทำด้วยสำริด เช่น ปราสาทหินพนมรุ้ง จังหวัดบุรีรัมย์ ปราสาทศีขรภูมิ จังหวัดสุรินทร์ และปรางค์กู่ จังหวัดศรีสะเกษค่ะ
ในสมัยอยุธยานะครับ เมืองนครราชสีมาเนี่ยถือว่าเป็นเมืองสำคัญอย่างหนึ่งในอาณาจักรอยุธยาเลยครับ เพราะว่าในรัชสมัยพระนารายณ์นะครับ โปรดให้ชาวฝรั่งช่างชาวฝรั่งเศสนะครับมาวางแผนผังเมือง แล้วก็สร้างกำแพงเมืองโคราชนะครับ เพื่อให้โคราชนะครับได้เป็นเมืองด่านหน้าอย่างมั่นคง และรวมถึงการให้เป็นจุดศูนย์กลางการปกครองของภาคอีสานด้วยครับผม คราวนี้นะครับก็จะเป็นหลักฐานของในสมัยอยุธยาครับก็จะมีอันแรกคือ พระพุทธรูปปางสมาธิพระพุทธรูปปางมารวิชัย แล้วก็พระพุทธรูปปางประทับยืนครับ แล้วก็พระพุทธรูปทรงเครื่องปางมารวิชัยครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นพระพุทธรูปรูปปางมารวิชัยเหมือนกันครับ ก็จะเป็นในหลากหลายรูปแบบนะครับ และตรงนี้นะครับก็จะมีวัตถุโบราณของในสมัยอยุธยาอีกร่วมครับเยอะๆนะครับ ก็จะมีส่วนของเหรียญกษัตริย์ด้วยครับ ตรงนี้ ก็จะมีส่วนของเหรียญกษัตริย์ด้วยครับ ครับ ประมาณนี้ครับผม
ในสมัยรัตนโกสินทร์ ภายหลังการสถาปนากรุงรัตนโกสินทร์ขึ้นเป็นราชธานีเมื่อพุทธศักราช 2325 เมืองนครราชสีมามีความสำคัญในฐานะเป็นเมืองเอก ในรัชสมัยสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 3 เจ้าอนุวงศ์ ทูลขอให้ชาวเวียงจันทน์กลับคืนแต่ไม่โปรด จึงคิดกวาดต้อนชาวเมืองนครราชสีมารวมทั้งคุณหญิงโม ภรรยาพระปลัดเมืองนครราชสีมาด้วย ระหว่างทางถึงบริเวณทุ่งสำริดแขวงเมืองพิมาย คุณหญิงโมได้ปลุกระดมชาวเมืองคิดต่อสู้ทำลายกองทัพเจ้าอนุวงศ์ได้สำเร็จ ผลจากวีรกรรม พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวพระราชทานบำเหน็จความชอบ จึงได้แต่งตั้งให้คุณหญิงโมเป็นท้าวสุรนารี
ค่ะและนี่ก็คือโบราณสถานที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติมหาวีระวงศ์จัดทำการแสดงไว้นะคะ และสุดท้ายนี้ขอเชิญชวนทุกคนมาเที่ยวกันที่นี่เยอะๆนะคะ
แล้วเจอกันใหม่
บ๊ายบาย